เรามาดูการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ติดตั้งนะครับ เข้าที่ App Store นะครับ พี่สาวจะทดลองติดตั้งแอป YouTube นะครับ อ่าเราเลื่อนไปที่แอป YouTube นะคนแอป กดเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ นะจะมีให้เราดาวน์โหลดนะฮะกดดาวน์โหลด นะฮะเครื่องก็จะเริ่มดาวน์โหลดเห็นไหมครับอ่าเครื่องเริ่มดาวน์โหลดเสร็จ นะครับ ก็เราจะให้เราติดตั้งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ขึ้นคำว่าติดตั้งมานะครับ เราก็กดติดตั้งไปครับ ช่วงที่ติดตั้งเราจะมองไม่เห็นในการวิ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จจะขึ้นคำว่าเปิดให้เราดูนะครับนะแล้วก็ อันนี้คือเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับแอป YouTube ของเราก็จะไปอยู่ที่ My App ของเราเรียบร้อยแล้วที่อยู่หน้า Home นะครับ เรา back กลับไปนะครับ ลองไปเช็คที่ แอปของฉันนะฮะ นะครับ นี่นะครับ YouTube ที่เราติดตั้งมานะครับ เดี๋ยวเราไปวางไว้ด้านหน้านะครับ เราใช้บ่อยแล้วก็ไปวางด้านหน้า ในแอปพลิเคชันที่วางด้านหน้านี่จะมีสองแถวนะครับอ่าเรากดตรงที่เครื่องหมายบวกที่ว่างอยู่นะครับ อ่าเราเห็น YouTube ที่เราโหลดมาแล้วนะครับ อ่ามาวางด้านหน้าแล้วครับเห็นไหมฮะ อ่าเราอยากได้แอปอะไรมาวางด้านหน้าเราก็โหลดเอานะครับ แล้วก็เอามาวางด้านหน้าตรงนี้นะครับ นะฮะ พอเราเลื่อนมาถึงมุมด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เราขึ้นไปที่โทรทัศน์นะฮะก็จะเลือกซอสสัญญาณที่เข้ามานะครับ ว่าเราจะเป็น ดูทีวีดิจิตอลหรือจะต่อสายจากดูสัญญาณจากสายสัญญาณเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ วี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็แล้วแต่นะฮะเราก็เลือกตรงนี้นะครับ นะ ครับ เราลองเข้าไปที่ดู YouTube ตัวนี้ดูก่อนนะครับแอป YouTube ตัวนี้ ที่โหลดมาสักครู่นี้นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ นะครับ นี่คือ YouTube ตัวที่เราโหลดมานะครับ